สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรต้นหญ้าหนวดแมวนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนสอบถามมานะคะ ว่าต้นหญ้าหนวดแมวลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน สรรพคุณมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งต้นมีรสจืด สรรพคุณช่วยรักษาโรคกระษัย ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยรักษาโรคเยื่อจมูกอักเสบ ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยรักษาโรคทางเดินในปัสสาวะ ช่วยขับปัสสาวะ รักษาโรคนิ่ว สลายนิ่ว หรือช่วยลดก้อนนิ่ว ด้วยการใช้ต้นกับใบประมาณหนึ่งกำมือ หากใช้ใบสดให้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถ้าใช้ใบแห้งให้ใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม นำมาต้มกับน้ำดื่มครั้งละหนึ่งถ้วยชา วันละสามครั้ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการใช้ต้นหนวดแมวเพื่อรักษาอาการอักเสบของไตและนิ่วในไต ในอินโดนีเซียมีการใช้ใบนำมาชง